อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองเนาะเด็กผี ทีมที่เขามีคุณภาพเล่นดูดีมีทรง แล้วก็มีลุ้นแชมป์ในช่วงหลัง มันต้องเล่นให้แฟนบอลสบายใจอย่างนี้นี่เอง ไม่ว่าจะเจอทีมใหญ่หรือว่าทีมเล็ก ยิ่งเจอทีมเล็กเนี่ย ทรงมันต้องได้ ประตูมันต้องมี 3 คะแนนมันต้องมา แบบนี้แฟนบอลก็แฮปปี้ ดึกแค่ไหนก็ไม่รู้สึกเปลืองไฟ ไม่ต้องนั่งกัดเล็บ ไม่ต้องลุ้นเยี่ยวเหนียว อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เด็กผีไม่ได้รู้สึกมานานแล้ว อิจฉาจังเลย เด็กปืนใหญ่เนี่ย ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเล่นได้สมราคากับการเป็นทีมลุ้นแชมป์จริงๆเนาะด้วยเกมรุกอันโหดร้ายใช้เวลาเพียงแค่ 15 นาทีแรกเนี่ย ก็ทำให้แฟนบอลของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต้องเดินกลับบ้านกันซะแล้ว ด้วยการนำห่างถึง 3-0 สุดท้ายครบ 90 นาที ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าก็ไล่ถล่มไปแบบไม่ไว้หน้าไม่ยั้งกันเลยทีเดียว 6-0 เก็บ 3 แต้มไล่จี้จ่าฝูงลิเวอร์พูลห่างแค่ 2 คะแนนเหมือนเดิม แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ลุ้นกันยาวๆ และเอาเข้าจริงนะ จบ 45 นาทีแรกเนี่ย ถ้าพี่อ้นเป็นแฟนบอลเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยกูก็กลับบ้าน เพราะโดนนำไป 5-0 จริงๆ กรรมการเป่าจบได้เลยนะ แล้วไอ้ 6-0 เนี่ยก็มาก่อน 1 ชั่วโมงซะอีกนะ 50 นาทีกว่าๆก็ 6-0 ไปแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยซ้อมใหญ่กันเลยทีเดียวทำไมมันโหดขนาดนี้วะเนี่ย คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยหนีตกชั้นอยู่ แล้ว 15 นาทีแรกโดนไป 3-0 แฟนบอลบางคนเขาก็รับไม่ไหวอะเนาะ แล้วมันเตะวันจันทร์น่ะ พรุ่งนี้เขาคงแบบกูต้องไปทำงานอีกอะกลับบ้านดีกว่า จะได้ไม่ต้องนอนดึก ตื่นเช้าด้วย ประมาณนั้นแหละ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นวะนะอาร์เซนอลแล้วอาร์เซนอลเนี่ยของจริงของแท้เลยนะ 7 นัดที่ผ่านมาในพรีเมียร์ลีกยิงไป 31 ประตู โอ้โห เกมรุก อะไรมันจะขนาดนั้นวะน่ะ แล้วเกมรับก็ไม่ธรรมดานะ เสียไปแค่กี่ลูกน่ะ เสียให้นิวคาสเซิลไป 1 ประตู เสียให้ลิเวอร์พูลไป 1 ประตู แล้วก็เสียให้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 1 ประตู ตายแล้ว ยิง 31 เสียไป 3 ลูกโอ้ยอะไรจะขนาดนี้วะเนี่ย อยากให้แมนยูเป็นแบบนี้บ้างอะแล้วพอพูดถึงแมนยูนะ ก็มีหนึ่งสถิติที่น่าจะทำให้เด็กผีเนี่ยถอนหายใจกันอีกแล้ว เพราะในปี 2024 เนี่ยอาร์เซนอลยิงประตูในการเล่นเป็นทีมเยือน 4 นัดได้ 18 ลูก แต่แมนยูทั้งซีซั่นนี้ 14 นัดในการเป็นทีมเยือน แมนยูยิงได้แค่ 18 ประตูเอง โอ้โหตายแล้ว คุณภาพนี่มันทำไมต่างกันราวฟ้ากับเหวขนาดนี้ โอ้โหเนี่ยทีมลุ้นแชมป์ไม่ว่าจะในบ้านนอกบ้าน เขาไม่มีปัญหาเลยทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ แต่แมนยูเนี่ยไม่เอาอะไรเลย และก็ไม่แปลกใจเลยทำไมอาร์เซนอลยิงเชฟยูได้ 6-0 ก็ดูสิเวลาในการบุก เห็นสีแดงของเชฟยูมั้งไหมนะโผล่มา 4 อัน แต่ละอันอันนิดนึง แล้วดูอาร์เซนอลสีม่วงโอ้โห มันเยอะขนาดนั้นนะกราฟการบุกอะฮะแล้วดูวิธีการเล่นเกมรุกของอาร์เซนอลนี่ด้านบนนี่ดู ออกบอลกันโอ้โหอะไรวะน่ะ แม้แต่เซนเตอร์ก็ขึ้นมาบุกด้วยเหลือแค่ประตูแค่นั้นแหละที่ขึ้นมาต่อบอลนอกนั้นนี่จ่ายบอลกันโบ๊ะบะโบ๊ะบะก็ไม่แปลกใจเลยที่45นาทีแรกจะยิงได้ 5-0 อาร์เตต้ามาสอนเทนฮากหน่อยสิตอนนี้ในการลุ้นแชมป์ก็เหลือม้าอยู่3ตัวนะจ่าฝูงลิเวอร์พูล63คะแนนแมนเชสเตอร์ซิตี้62คะแนนและอาร์เซนอล61คะแนนโอ้โหเอาง่ายๆเลยนะถ้าหลังจากนี้มีใครพลาดเสมอหรือว่าแพ้ขึ้นมาโดนแซงทันทีโดนทิ้งทันทีนะ ส่วนอันดับที่6เนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันเยอะไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะแพ้อีกกี่นัดแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะอยู่อันดับ 1-6 ได้นานแค่ไหนและนั่นก็คือผลงานของทีมลุ้นแชมป์เขาอะเนาะส่วนทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากล่าสุดเนี่ยบอสใหญ่ของเราก็บอกว่าแชมป์ไม่ต้องลุ้นลุ้นที่5ดีกว่าเราจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบใหม่ เป็นไงไม่หวังอะไรแล้ว FA ครับก็ไม่น่าจะหวังมั้งดูทรงโอ้ยเอาเด็กปืนใหญ่อาร์เซนอลอยากสรรเสริญเยินยออวยยศให้กับมิเกลอาร์เตต้าแล้วก็ลูกทีมมากมายขนาดไหนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยส่วนเด็กผีมาระบายกันได้นะจ๊ะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ